พี่ที่เป็นเจ้าของที่พักก็คือน่ารักใจดีมาก
แล้วเจอที่นี่ได้ไง
หนูเลื่อน TikTok ไปเจอค่ะ อุ้ยดูมันเดินดิ
สวัสดีค่ะทุกคน โอ้โห พามาเที่ยวอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็คือเที่ยวแบบไม่หยุดเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาเที่ยวที่แม่วางนะคะ มันจะมีโฮมสเตย์อยู่โฮมสเตย์หนึ่งนะคะที่อยู่กลางป่าเลย ขับรถมาทางแม่วางใช่ไหมคะ แล้วก็ก่อนที่จะเข้ามาที่โฮมสเตย์เนี้ย มันจะผ่านป่ามานะคะ เราขับมอเตอร์ไซค์มาทางก็คือแบบ <gasps> Oh my god ก็ไม่ง่ายเลยนะคะ ป้ายจะอยู่ฝั่งขวามือนะคะ ทางเข้ามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต้องเข้าป่าสองกิโลนะคะ แค่ขับยังจะไม่รอด ต้องมาถ่าย ขอหยุดถ่ายก่อน คิดถูกไหมเนี่ยที่มา จะถึงแล้ว ใช่อันนี้ปะวะ ก็จากบ้านเรานะคะ หางดงในแมปขึ้นว่าชั่วโมง สิบห้า นาที แต่ขับรถมาจริงๆอ่ะ สองชั่วโมงนะจ๊ะ จากตัวเมืองก็ประมาณเดียวกันนั่นแหละ ถามว่ารถยนต์มาได้ไหม มาได้นะคะ แต่ว่าต้องเป็นรถแบบสี่คูณสี่เท่านั้นนะ อย่าเอารถเก๋งมา <laughs> ก็ที่นี่นะคะเป็นโฮมสเตย์แค่หลังเดียวนะคะ มีห้องแค่ไม่กี่ห้องเอง สองสามห้องนะคะ มีสองชั้น มันก็เป็นห้องที่ธรรมดานี่แหละ แต่ความพิเศษมันอยู่ตรงที่ความชิล มันอยู่ใกล้กับน้ำตกนะคะ เดินไปนิดเดียวไปเล่นน้ำตกได้เลย แล้วก็เหมาะกับคนที่แบบอยากอยู่เงียบๆสงบๆอะไรเงี้ย แบบอยากใช้ชีวิตแบบ slow life นะคะ โอเค เดี๋ยวเราขอตัวชิลๆพักผ่อนก่อนนะ เดินทางมาเหนื่อยแล้ว <laughs> เพิ่งเห็นว่ามี Wi-Fi ด้วย บรรยากาศน่ามาแคมปิ้งมาเลยนะที่เนี่ย มากางเต็นท์ก็ได้ ข้าวเย็นมาแล้วมีผัดผักต้มจืดแล้วก็หมูย่าง แมวก่อกวนแล้ว ดูเขาทำนะอ้อนทีเนี้ยโอเค เดี๋ยวให้กิน แย่งคนกินเก่งเหลือเกิน ที่นี่บรรยากาศดีมากนะคะ ตอนกลางคืนยิ่งดีเลย นั่งเล่นหน้าห้อง ก็จะได้ยินเสียงน้ำตลอดเวลานะคะ มีฝรั่งมาพักด้วย เขารู้จักที่นี่ได้ยังไง เราเป็นคนไทยเรายังไม่เคยรู้เลยเนี่ย <laughs> พี่ที่เป็นเจ้าของที่พักก็คือน่ารัก ใจดีมาก แต่เขาเหมือนจะขี้อายอ่ะ ไม่ค่อยอยากจะออกกล้อง
ทำไมถึง ชอบเที่ยวอย่างเงี้ย
เอา <laughs> มันคือความสุขมั้ง
อืม
เที่ยวแล้วสบายใจ
ใช่ใช่ แล้ว เจอที่นี่ได้ไง
หนูเลื่อน TikTok ไปเจอค่ะ
อ๋อ TikTok เหรอ
ใช่ค่ะ
มีคนโพสต์หรือว่าไง
อ่า มีคนโพสต์ แต่เขาก็โพสต์แบบว่า เอาใส่เพลงเฉยๆ แต่เขาไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรสักอย่างเลย
แล้วทำไมถึงเจออ่ะ แล้วหาเจอเหรอ
ก็เหมือนหนูหาที่เที่ยวด้วยมั้ง
แล้วเที่ยวคนเดียวอย่างนี้กลัวไหม กลัวหลง
ไม่กลัวค่ะ
กลัวหลงกลัวคนฉุดกลัวแบบ
ไม่กลัว
ผู้ชายเมาเหล้าไปอย่างเงี้ยกลัวไหม
แค่คิดในแง่ดีก็พอ ถ้าเราคิดในแง่ดีอย่างเงี้ยเราก็จะเจอแต่สิ่งดีๆข้างหน้าไง
อืม
สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน ตอนนี้พี่เขาก็ จะพาเราไปดูช้าง แล้วก็เอาอาหารให้ช้างด้วยนะคะ ก็อยู่ประมาณ ไม่ไกลจากที่พักเท่าไหร่ค่ะ <laughs> ช้าง ช้างมาแล้ว โอ้ หิวแล้ว เออพี่คะช้างอายุกี่ปีแล้วคะเนี่ย
โอ้กับพี่เอก
หกกับสิบเอ็ด นี่เป็นอ้อยที่ปลูกเองเหรอคะหรือว่าไง
ว่าซื้อ
ต้องซื้อด้วยเหรอ ไม่ค่ะ ลื่น เกิดมาเพิ่งเคยเห็นช้างกินน้ำ อันนี้จะพาเขาเดินไปไหนเหรอ
พาไปเดินเล่น
อิ่มยัง อิ่มยังจ๊ะ กินเท่าไหร่ไม่เคยพอใช่ไหม อุ้ยดูมันเดินดิ เฮ้ย
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วพอสมควร
อืม
มีผู้หญิงคนหนึ่ง เขา เขาก็ ชอบเที่ยว ก็มีพรานคนหนึ่งเขาก็พาเข้าป่าเข้ามา พอเข้าไปสักพักเขาก็ไม่อยากอยู่แล้วเขารู้สึกว่าแบบ เริ่มน่าเบื่อแล้ว
มันใช่หนูไหมเนี่ย
<laughs> มันเริ่มไม่มีอะไรทำแล้ว
ไม่พูดถึงหนูใช่
啊，是贵，是贵了，对，嗯，是贵了，我找得怕。
ฮัลโหล เดินยังไงให้ได้ฟืนกลับไปด้วย <laughs> กลับมาแล้วนะคะทุกคน ก็สำหรับทริปนี้ก็จบลงแล้วนะคะทุกคน ก็ใครที่มาเที่ยวแม่วางนะคะ ก็แนะนำมากๆเลยนะคะที่พักนี้ Leisure เป็นที่พักที่แบบสงบ แล้วก็มาแบบครอบครัวก็ได้ มากับเพื่อนก็ได้ หรือจะมาคนเดียวแบบเราก็ได้ <laughs> ส่วนกิจกรรมช้างของที่นี่นะคะ มันจะเป็นแบบว่าแค่ไปไปเดินเล่นกับช้าง เขาอยู่ในป่า เขากินอะไรอะไรเงี้ยนะ มันไม่ได้แบบเป็นกิจกรรมเหมือนทัวร์ทั่วไปอะมันไม่ใช่ มันเป็นเหมือนไปสัมผัสวิถีชีวิตมากกว่า โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วนะคะ คลิปหน้าจะพาไปเที่ยวไหนต่อก็ติดตามไว้เลยนะคะ บ๊ายบาย เสียงหายแล้วค่ะเหนื่อย <laughs> ไปเดินตากแดดมาเยอะเลย